เมืองทองทีวีจะพาคุณผู้ชมไปพูดคุยกับเซนเตอร์ร่างสูงนะฮะ หนุ่มน้อยวัย ยี่สิบสอง ปี แฟลต สราวุธ กัลยาณบัณฑิตนะครับ เขาย้ายมาจากทีม ที ที เอ็ม ในดิวิชั่นหนึ่งนะฮะ ว่ากันว่าเป็นนักเตะดาวรุ่งในตำแหน่งเซนเตอร์ที่ฟอร์มดีมากๆ จนขนาดซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองเองยังเรียกตัวไปติดทีมชาติมาแล้วด้วยล่ะครับ ได้เวลามาคุยกับเมืองทองทีวีของเราสักทีนะครับ แฟลตแนะนำตัวเองกับแฟนคลับหน่อย
ก็ผมชื่อสราวุธ กัลยาณบัณฑิตครับ ชื่อเล่นชื่อแฟตครับ
ครับผมตัดสินใจยากไหมครับ แฟลตก่อนที่จะมาเซ็นสัญญากับเมืองทอง หมดสัญญากับ ที ที เอ็ม หรือว่ายังไงฮะ
ก็หมดสัญญาจาก ที ที เอ็ม อะครับ
อืม
ก็ตัดสินใจไม่ยากครับ
อืมทำไมครับ
ก็เมืองทองเป็นทีมเป็นทีมใหญ่ครับ เป็นทีมที่ดี
อืม
ก็รู้สึกว่าจะได้รับการพัฒนาจากทีมนี้มาก
อ๋อคือตั้งใจว่ามาถ้ามาซ้อมกับคนเก่งๆอาจจะพัฒนาขึ้นใช่ไหมฮะ แต่ว่าที่นี่นักเตะก็ค่อนค่อนข้างจะเยอะนะฮะ กดดันไหมตอนแรก
ตอนแรกก็รู้สึกกดดันนะครับว่า
อืม
ไม่ได้กดดันเพราะว่านักเตะเยอะนะครับ กดดันกับการปรับตัว เพราะเราเป็นเด็ก
เออ
เข้ามาในทีมใหญ่อย่างนี้ เจอรุ่นพี่
อืม
ว่ารุ่นพี่ทุกคนก็ประสบการณ์ก็โชคโชนมาหมดแล้วครับ เราเพิ่งเหมือนเด็กเพิ่งขึ้นนะครับ ก็
อืม
ต้องมีความกลัวนิดนึง
ย้อนกลับไปถามตั้งแต่อดีตดีกว่าครับ จริงๆแล้วก็ย้ายมาหลายสโมสรแล้วล่ะครับ แต่ว่าที่ทุกคนเริ่มจะพูดถึงชื่อก็น่าจะเป็นที่ ที ที เอ็ม นี่แหละฮะ จนมีชื่อไปติด pre-season ของเอ่อชุดซีเกมใช่ไหมครับ ตอนนั้นพี่ซิโก้เรียกไปคาดหวังไหมว่าจะได้ติดทีมชาติไทยชุดไปเมียนมา
ก็ผมมีความตั้งแต่ตั้งแต่เด็กนะครับ ว่าอยากติดทีมชาติสักครั้งในชีวิต
อืม นี่เป็นครั้งแรกเหรอ
ครั้งแรกในชีวิตที่โดนเรียกเข้าไปในแคมป์ทีมชาติ
อ๋อ อ่าฮะ
เหมือนมีเป็นประสบการณ์ที่ดีครับก็ตอนแรกก็คาดหวัง
อ่าฮะ
พอซ้อมไปก็คือว่าโอเคเราได้รับรับประสบการณ์อะไรเยอะแยะ แล้วก็เป็นสิ่งที่ดีครับ ก็
หลุดมาก็ไม่เสียดาย
ไม่เสียดายเลยครับ
ครับเพราะถือว่าเราก็เล่นอยู่ดิวิชั่นล่างด้วยคนอื่นๆเขาก็โอ้โหไทยลีกกันหมดเนาะ
อ๋อก็ผมว่าเรื่องนี้ไม่น่าจะมีส่วนนะครับ เพราะ
อืม
อาจจะเป็นช่วงจังหวะที่ผมประสบการณ์ด้วยแหละครับ
แต่ว่าก็ยังคงอยู่ใน list ของพี่ซิโก้อยู่ต่อไปเพราะเราก็ยังอายุน้อยมาก
ครับผม
ครับทีนี้มาพูดถึงในเรื่องของการย้ายเข้ามาสู่เมืองทองเอ่อบรรยากาศการซ้อมเป็นยังไงบ้างครับเวลาซ้อมกับพี่ๆทีมชุดใหญ่
รู้สึกกึ่งแรกๆกดดันครับ แต่
เออดูออก
ตอนนี้รู้สึกว่า
คลาย
สบายคลายมีความสุข
ครับกดดัน
ซ้อมสนุก
กดดันเรื่องอะไร
เรื่องก็การพูดคุยรับส่งบอล
อืม
อย่างนี้ครับ
ครับเพราะเห็นเวลาซ้อมพี่โก้บอกเฮ้ยไม่ต้องกลัวไอ้น้องกล้าเล่นกล้าเล่นใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่าแต่ว่าตอนนี้ก็เริ่มคลายมา
คลายกล้าเล่น
อ่ จริงๆก็มาเหมือนมาตัวคนเดียวนะสนิทกับใครหรือยังคะตอนเนี้ย
นี่ก็มีก็รุ่นพี่ก็พี่เอสนะครับไพโรจน์โสคำ
อนาคตในปีหน้าอาจจะต้องยืนคู่กัน
ครับ
ด้วยนะ คิดว่าตัวเองเป็นนักเตะสไตล์แบบไหนครับแฟลตเป็นเชิงหรือเป็นเข้าหนักหรือยังไงครับ
ผมว่าน่าจะเป็นเข้าหนักมากกว่าครับ เพราะเชิงตอนนี้ด้วยประสบการณ์แล้วก็ยังคงไม่ถึงครับ
ครับแต่ว่าก็เป็นนักเตะเซนเตอร์ที่มีหลายต่อหลายคนพูดถึงว่าหาได้น้อยมากที่มีส่วนสูงสูงขนาดนี้นะอาจจะมีประโยชน์ในเรื่องของลูกโด่ง
ครับก็ ช่วยได้ครับลูกโด่ง
หม่งประตูได้ไหม
ก็พอช่วยได้ มึงทำประตูยังไม่เคยมงได้เลยครับ
ทำไมฮะขึ้นไหมเวลาเตะมุมขึ้นนะ
ก็ ก็ขึ้นไปบ้างครับ
แต่ไม่เคยได้
ครับผม
ฮะได้อุ่นเครื่องมาบ้างแล้วกับบางกอก เอฟ ซี เป็นยังไงบ้าง
ก็รู้สึกพอใจพอใจกับผลงานตัวเองครับเพราะเป็นครั้งแรกด้วยครับ
เพราะว่าดูสกอตต์คูเปอร์เขาเทคนิคค่อนข้างจะเยอะนะเหมือนยืนสามตัวเดี๋ยวก็ยืนสี่ตัวเดี๋ยวก็ยืนสลับไปมา
ใช่ครับเพราะ
ก็ปรับได้
ปรับได้ครับ
ค่อนข้างพอใจ
พอใจ
ครับเดี๋ยวในอนาคต เกมอุ่นเครื่องที่เหลืออยู่ไม่แน่อาจจะต้องถูกจับมาลงก็พร้อมจะทำหน้าที่อย่างเต็มที่
ครับผมก็เต็มร้อยอยู่แล้วครับ
คาดหวังแค่ไหนในฤดูกาล สองพันสิบสี่ เนี่ยกับ เอส ซี จี Muangthong United ครับแฟลต
ก็ อยากมีส่วนร่วม กับทีมให้มากที่สุดนะครับ
เพราะว่าเรายังเด็กอยู่
ใช่ครับ
ถ้าสามารถยืนตัวจริงได้ก็เป็นเรื่องที่ดี
ครับผมก็
รวมไปถึงอนาคตในทีมชาติด้วย
ครับผม
ครับฝากอะไรถึงกองเชียร์กิเลนผยองของเรานะฮะ
ก็ พวกนักเตะทุกคนก็ทำงานหนักรวมทั้งสตาฟโค้ชอะไรก็อยากให้ให้เป็นกำลังใจเชียร์เมืองทองครับผม ครับ สวัสดีครับ